กล่าวสวัสดีท่านผู้ชมกันด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่เกม Roblox นะครับใน map Anime Adventure นะครับผมวันนี้ผมก็ จะมา รีวิวเจ้าตัวของ Sabo นะครับผม แล้วก็สอน Evo ไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เรามาดูกันว่า ใช้อะไรในการ Evo มากนะครับ ก็ใช้เป็น ผลไม้ที่หาเป็นผลไม้อันใหม่นะครับ ใช้ 40 อันเท่าเดิมนะครับผมแล้วก็ใช้ star fruit ธรรมดา 12 อัน สีน้ำเงิน 4 อัน สีแดง 4 อัน แล้วก็สีชมพู 4 อัน แล้วก็สีรุ้ง 1 อันนะครับผม โอเค ก็ damage ก็จะเพิ่มมา 3.5% แล้วก็เป็นท่าใหม่เลยครับ เป็น Flame Dragon King นะครับผม ทำไปเลย โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ โอเค เราได้อะไรมาบ้างนะ เดี๋ยวขอดู stat หน่อยนะครับ stat ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ไม่หวือหวาเท่าไหร่ ลองกดรีไป โอเค ไม่ดีแหละ <laughs> โอเค ช่างมันเถอะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยแล้วกันนะผม ไป กันเลย เราก็มาอยู่ในเกมกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมมา ลุยกันเลยดีกว่า ลุยกันเลยดีกว่า วางตังก่อนเลยนะ อันดับแรกก็วางตังไปก่อนเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะวางซาโบ้นะครับผม มา โอเควางเลยนะครับ ขออนุญาตเปิดเอฟเฟกต์ หรือเปิดเอฟเฟกต์อะ โอเค อัพตังก่อน ก็เริ่มต้นมาก็ damage ก็จะอยู่ที่ 4,800 นะครับ ความเร็วการโจมตีเป็น 8.8 วินะครับผม แล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยเป็น 26.8 นะครับผม เริ่มมา วาง 1,200 นะครับผม ก็อัพขั้นต่อไปเนี่ย damage ก็จะเป็น 10,000 นะครับ ความเร็วการโจมตีเท่าเดิม ระยะการโจมตีเป็น <coughs> ระยะการโจมตีเป็น 29.1 นะครับผม โอเค อัพไปเลยแล้วกัน ใช้ 1,500 นะ ก็ damage ขั้นต่อไปเนี่ย damage ก็จะเป็น 16,000 นะครับ ความเร็วการโจมตีเท่าเดิมนะครับผม แล้วก็ ระยะการโจมตีเนี่ยเป็น 30.3 นะครับผม เอาไปเลยแล้วกัน ใช้ 2,000 นะครับ แล้วก็ ต่อไปเนี่ยเป็นท่าใหม่นะครับผม damage ก็จะอยู่ที่ 20,000 นะครับ แล้วก็ความเร็วในการโจมตีจะอยู่ที่ 8.4 นะครับผม แล้วก็ระยะการโจมตีเป็น 31.4 นะครับ ใช้ 3,000 เยนนะ อัพไปเลยนะครับ เป็นท่าใหม่นะครับไหนขอดูหน่อยซิ โอเค เหมือนต่อยลงพื้นกี่ฮิตเมื่อกี้ เหมือนได้ยินเสียง2ฮิต หรือเปล่า เดี๋ยวต้องรอดูตัวโล่นะครับ เดี๋ยวขอลองดูก่อน ระหว่างนี้ก็อัพฟาร์มไปนะครับ ชิวๆครับ ชิวๆมันฮิตเดียวหรือว่า2ฮิตว่า ก็ซาโบเหมือนจะไม่ตีแอร์นะครับผม ดูจากทรงแล้วน่าจะไม่ตีแอร์นะครับ โอเค เวฟรีหน่อยครับ จัดไป เดี๋ยววางกันก่อนนะครับ ก็ damage ขั้นต่อไปเนี่ยจะเป็น 30,000 นะครับความเร็วการโจมตีเท่าเดิม แล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยเป็น 34.9 นะครับผม เอาไปเลยนะกัน โอเค แล้วก็ขั้นต่อไปเนี่ย damage ก็จะอยู่ที่ 38,000 นะครับ ความเร็วการโจมตีเท่าเดิม แล้วก็ ระยะการโจมตีเนี่ยเป็น 37.3 นะครับผม อัพไปเลยนะครับ ใช้ 5,000 นะครับ โอเค ต่อไปเป็นท่าใหม่ที่เรา Evo มาเมื่อกี้นะครับ เป็น Flame Dragon King นะครับผม ก็ damage ก็จะอยู่ที่ 45,000 นะครับ ความเร็วการโจมตีเป็น 7.9 นะครับผม แล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยเป็น 38.4 นะครับผม ก็เหมือนจะ ท่านี้จะเป็นฮิตเดียวหมดเลยนะครับ โอเค ฮิตเดียวหมดเลยนะครับผม โอเค เป็นท่าใหม่ อ๋อ โอเค เป็นเหมือน ปล่อยอะไรนะ บอลเกงกิไฟ <laughs> เป็นบอลเกงกิไฟนะครับ ออกไปนะครับ ใส่ศัตรู แล้วศัตรูก็ร้อนรน โอ้แรงมากเลย 40,000 แน่ ปุ๊บ ตุ้ม ก็ฮิตเดียวนะครับผม ฮิตเดียวเหมือนเดิมนะ ก็ขั้นต่อไปเนี่ย damage ก็จะอยู่ที่ 62,000 นะความเร็วการโจมตีเท่าเดิม แล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยเป็น 40.8 นะครับผม เอาไปเลยแล้วกัน ใช้ 8,000 โอเค ขั้นต่อไปเนี่ย damage ก็จะเป็น 90,000 นะครับ ความเร็วการโจมตีเป็น 7.9 แล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยเป็น 41.9 นะครับ เหมือนระยะจะเยอะมากเลยนะครับเนี่ย เอาไปเลยแล้วกัน ใช้ 9,500 โอเค สุดแล้วนะครับ สำหรับซาโบ ของเราก็ damage ก็จะอยู่ที่ 90,000 นะครับ ความเร็วการโจมตีอยู่ที่ 7.9 แล้วก็ระยะการโจมตีเนี่ยเป็น 41.9 นะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า วางได้กี่ตัวนะครับ โอเค หนึ่ง สอง สาม เอา เงินหมดจบเลย เงินหมดจบเลยนะครับ โอเค ตามมาแล้ว 3 และ 4 5 ตัว โอเค ได้ 5 ตัวนะครับผม สำหรับซาโบนะครับ ก็ตัว 90,000 ก็ไม่ได้แย่นะครับ แต่ที่ผมแนะนำก็ ถ้ามีลูฟี่กับฟูจิแล้วเนี่ย ก็อย่าหาเก็บนะครับ เพราะว่าตัวนี้มันตีช้าเกินไปนะครับสำหรับ เป็นพวก อะไรนะ ตัว support ปะ ไม่ใช่ตัว support อะเป็นตัว damage อะ สำหรับเป็นตัว damage วาง5ตัวมันมาตีช้าเกินไปนะครับสำหรับ แบบนี้นะก็ อาจจะใช้ God Speed ก็ได้ที่เป็น trait นะครับผม อาจจะใช้ได้นะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วางได้5ตัวก็ถือว่าไม่แย่นะครับ ตัวละ 90,000 ไม่ได้แย่ครับ ไม่ได้แย่ ไม่ได้แย่ แต่ก็ ถ้าสามารถเก็บตัวอื่นได้เนี่ย ก็แนะนำให้เก็บเป็น เจ้าตัวของฟูจิโทระหรือว่าลูฟี่ก่อนนะครับ เพราะว่า2ตัวเนี้ยตีแอร์นะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กันด้วยนะครับ ไปแล้วครับ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะรีวิวฟูจิแล้วกัน ถ้ามันเข้าตู้นะครับ เดี๋ยวผมจะสุ่มมา รีวิวให้คนดูเลยนะครับ ช่องอื่นอาจจะแบบ รีวิวไปแล้วแหละ แต่ผมก็จะรีวิวครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ